ถ้าพูดถึง Arnold Schwarzenegger ในยุค 80 เนี่ย นี่คือช่วงเวลาที่เขาเป็นเสมือนเทพเจ้าของโลกภาพยนตร์แอคชั่น ปี 1984 เขาคือโยนสังหารใน The Terminator ในปี 1985 เขาคือ One Man Army แบกซุงในหนัง Commando แล้วก็หนังแนวโคแนนอย่างไม่เป็นทางการอย่าง Red Sonja ด้วยนะครับ และข้ามไปในปี 87 เขาไป fight กับเอเลี่ยนในป่าในเรื่อง Predator แล้วก็แข่งเกมโลกอนาคตใน The Running Man เกือบทุกเรื่องที่ผมพูดมา มันคือ Pop Culture คือตำนาน ที่เด็กผู้ชายยุคนั้นต้องเคยดู แถมยังมีone-liner เด็ดๆ ที่ให้เราเนี่ยพูดตามได้จนถึงทุกวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วปี 1986 ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ช่องว่างตรงกลางระหว่าง Commando กับ Predator หายไปไหน คำตอบคือเรื่องนี้นะครับ Raw Deal และผมชอบชื่อไทยมาก เหล็กดิบ คือนอกจากจะเอาคนเหล็ก แต่ตัดคนออกกลายเป็นเหล็กดิบคำว่าเหล็กดิบเนี่ย ตัวภาษาพยัญชนะเนี่ยมันเข้ากับอังกฤษพอดีไง Raw Deal เหล็กดิบนะครับ นี่คือหนังเรื่องเดียวในช่วง Golden Era ของ Arnold Schwarzenegger ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ไม่มีใครจดจำ และไม่ค่อยมีใครเอามันทำเป็นมีม ทั้งที่ความจริงแล้วมันเป็นหนังที่โคตรจะบันเทิงเลยนะครับ มันคือหนังของอาโนที่พยายามจะเป็นคนธรรมดาใส่สูทแฝงตัวเข้าแก๊งมาเฟีย ก่อนจะจบลงด้วยฉากแอคชั่นที่บ้าคลั่ง และเท่ที่สุดฉากหนึ่งในประวัติศาสตร์หนังเกรดบี ในวันนี้เราจะมาคุยความทรงจำกันว่าทำไม Raw Deal เนี่ยถึงกลายเป็นลูกเมียน้อยที่โลกลืม และทำไมคุณถึงควรหามาดูสักครั้งในชีวิต อ่ะ สาเหตุแรกที่ทำให้ Raw Deal ถูกลืม ผมขอเรียกว่า The Sandwich Effect นะครับ หรือการถูกประกบด้วยตำนาน คือลองจินตนาการดู แฟนหนังปี 1985 เพิ่งจะดู Commando ที่พี่แกเนี่ยแบกปืนถล่มทหารทั้งกองทัพ คนดูคาดหวังความเวอร์วังอลังการ แต่พอปี 86 Raw Deal กลับนำเสนออาโนที่มาในมาดอดีต FBI ตกอับ ที่ต้องปลอมตัวเข้าไปแทรกซึมในแก๊งมาเฟียชิคาโก สเกลของหนังเนี่ยมันลดลงจากสงคราม มาเหลือแค่หนังตำรวจจับผู้ร้ายธรรมดาธรรมดา มันเลยดูจืดสนิท เมื่อเทียบกับหนังเรื่องก่อนหน้า และยิ่งดูจืดเข้าไปอีกนะครับ เมื่อเทียบกับ Predator ที่ฉายในปีถัดไป แต่สาเหตุที่แท้จริง ที่หนังมาออกมาดูทุนต่ำและผิดฟอร์มแบบนี้เนี่ย เพราะจริงๆแล้วอาโนไม่ได้อยากเล่นหนังเรื่องนี้เลยตั้งแต่แรกนะครับ คือมันเป็นเรื่องของสัญญา อาโนเนี่ยยังติดสัญญาอยู่กับดิโนเดลอเรนเตสโปรดิวเซอร์จากหนังโคแนน ที่ระบุว่าเขาต้องเล่นหนังให้ดีโน่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง อาโนเลยตกลงเล่น Raw Deal เพื่อล้างหนี้ให้จบๆไป แต่จะได้เป็นไทไปรับงานใหญ่เรื่องอื่นต่อ ซึ่งก็คือ Total Recall ในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้น Raw Deal เนี่ยมันเลยมีกลิ่นอายของงานเผานิดๆ งานสร้างแบบประหยัดงบน้อยๆ มันไม่ใช่โปรเจกต์ในฝัน แต่มันคือทางผ่าน แต่ก็นั่นแหละ เพราะความที่มันเป็นทางผ่าน มันเลยเกิดความอีหยังวะ บางอย่างในตัวละครของอาโนนะครับ ที่กลายมาเป็นเสน่ห์แบบที่เราเนี่ยหาไม่ได้หนังเรื่องอื่น ประเด็นที่ทำให้ Raw Deal เนี่ยเป็นของแปลก คือความพยายามจะยัดเยียดให้ตัวอาโนเนี่ย เป็นหนังในอาชญากรรมสายลับ คือปกติหนังแนวสายลับแฝงตัวเนี่ย พระเอกต้องดูแนบเนียน กลมกลืนไปกับฝูงชน แต่เรื่องนี้พระเอกของเราคือมาร์ค คามินสกี้ที่ต้องปลอมตัวชื่อโจเซฟ พีเบนเนอร์ และนี่คือลุคของเขา คือดูสิ นี่คือมนุษย์ที่กล้ามโตที่สุดในเวลานั้น แต่หนังพยายามบอกเราว่านี่คืออาชญากรทั่วไปไม่มีพิษภัย มันเหมือนกับคุณพยายามเอารถถังมาคลุมผ้าและบอกว่านี่คือรถเก๋ง คือใครมองดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนปกติแน่นอน ความสนุกของมันเลยอยู่ที่ความอีหยังวะของบทบาทนี่แหละ คือพี่แกเดินไปไหนตัวก็แหย่คับเฟรมบังเพื่อนร่วมจอสมิธแถมสำเนียงออสเตรียที่เด่นขนาดนั้น แต่เป็นเนียนอยู่กับแก๊งมาเฟียชิคาโก แล้วเชื่อไหมแทบไม่มีใครสงสัยเลยนะครับ คือมันเป็น identity crisis หรือวิกฤตตัวตนที่หาดูยากมาก เพราะหลังจากเรื่องนี้เนี่ย Arnold แทบจะไม่ได้บทแฝงตัวแบบซีเรียสซีเรียสอีกเลย เพราะ True Lies เนี่ยมันเป็นหนังแนวแบบ comedy มากกว่าเนาะ ดังนั้นการเห็น Arnold ที่มีผมทรงเรียบ ใส่สูทเนียบๆนั่งจิบแชมเปญเล่นไพ่ในคาสิโน มันจึงเป็นภาพจำที่โคตรแรงมาก มันดูเท่แบบแปลกๆ ที่เรื่องอื่นเนี่ยให้ไม่ได้นะครับ ทีนี้มาถึงเหตุผลว่าทำไม Raw Deal ผมคิดว่ามันก็เพลินดีนะตอนผมดูอะแน่นอนก็ต้องบอกก่อนว่า Raw Deal เนี่ยไม่ใช่หนังที่มีบทดีเด่นอะไรนะครับ แต่มันมีความ campy หรือความเชยที่มันดูบันเทิงมาก แน่นอนเหมือนเดิมสิ่งแรกที่พูดถึงคือ one-liner นะครับ แม้เรื่องนี้เนี่ยจะมีประโยคอมตะอย่าง I'll be back แต่เราก็มีฉากทองคำฉากหนึ่งนะครับนั่นคือตอนที่พระเอกเนี่ยกลับบ้าน และเจอเมียขี้เมาที่ทำเค้กเละเทะไปหมด และเขียนว่า shit ด้วย ที่แกโมโหนะครับ และเธอก็ปาเค้กใส่ และตัว Arnold ก็หลบได้ แล้วก็พูดว่า คุณไม่ควรเมาและอบขนมนะ
You should not drink and bake.
น่าจะเป็น one-liner ที่น่าจดจำที่สุดในหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ คือใครมันจะคิดประโยคแบบนั้นได้เนาะ มาทั้งฮาทั้งงง และโหดในเวลาเดียวกัน และนี่คือเสน่ห์ของ Raw Deal มันเต็มไปด้วยบทสนทนาทื่อๆ แข็งๆ ระหว่าง Arnold กับตัวละครอื่น ที่ดูแล้วอดขำไม่ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือความดิบสมชื่อเรื่องแหละ เหล็กดิบ ฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ ไม่ใช่แนวระเบิดตูมตามเหมือนกับหนังเรื่อง Commando แต่มันมีความรุนแรง แบบหนังอาชญากรรมยุคเก่า ยิงกันเลือดสาดระยะประชิด มีการใช้ปืนลูกซองยิงขา มีการขับรถไล่บี้กันในหลุมก่อสร้าง มาให้ความรู้สึกที่เร็วกว่า ดุดันกว่านิดหน่อย ซึ่งเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ดีสำหรับหนังของ Arnold นะครับ แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมามันเป็นแค่น้ำจิ้ม เพราะส่วนตัวมีอยู่ฉากหนึ่งในหนัง Raw Deal เนี่ยที่โคตรเท่มาก นั่นคือ 20 นาทีสุดท้ายของหนัง โดยเฉพาะฉาก gear up หรือฉากเตรียมอาวุธนะครับ ปกติฉากแนวนี้ยุค 80 จะเน้นดนตรีปลุกใจ กลองรัวๆให้ฮึกเหิม แต่ Raw Deal เลือกจะทำในสิ่งที่มันโคตรสไตล์นะครับ เราจะเห็น Arnold ใส่เสื้อในชุดเสื้อหนังคล้ายๆ Terminator ค่อยๆหยิบปืนมาใส่กระสุนพร้อมใส่กระเป๋า รูดซิปแจ็คเก็ต แล้วหวีผมหน้ากระจก แล้วปิดท้ายด้วยการมองกระจกแล้วก็เดินไปอย่าง cool ๆนะครับ มันโคตรเท่อะดนตรีเป็นกีตาร์ด้วย แล้วพอถึงฉากยิงในตำนานเนี่ยเขาก็ใช้ดนตรีนะครับ ดนตรีที่ว่าเนี่ยคือดนตรีของวง The Rolling Stone I Can't Get No Satisfaction ซึ่งดนตรีนี้ถูกใช้ใน Apocalypse Now ด้วยนะครับ จังหวะเสียงกีตาร์ที่ดังขึ้นพร้อมกับ Arnold ที่ขับรถเปิดประทุนพุ่งเข้าไปในรังโจรแล้วกราดยิงผ่านกระจกหน้ารถโดยไม่สนใจว่าจะโดนใครบ้างมันคือความเท่แบบระเบิดระเบ้อที่ถึงแม้จะไม่มีระเบิดก็ตาม มันคือฉากที่ผสมผสานระหว่างความ classy ของตัวชุดหนังเข้ากับความบ้าคลั่งของปืนกลได้อย่างลงตัว บอกได้เลยว่าแม้ฉากนี้เนี่ยจะไม่ได้ขลังเหมือนกับ Terminator บุกสถานีตำรวจ แต่มันก็ดูเท่ในสไตล์หนังแนวนี้นะครับ สรุปแล้ว Raw Deal อาจจะไม่ใช่หนังระดับ masterpiece อย่าง Terminator หรือเรื่อง Predator บทอาจจะหลวมๆหน่อย ตัวร้ายอาจจะดูง่อยๆ และไม่น่าจดจำเอาซะเลยนะครับ แถม Arnold เนี่ยก็ดูผิดที่ผิดทางในบทนี้ แต่นั่นแหละนี่คือเหตุผลที่ควรดูนะครับ มันคือหนังที่บันทึกช่วงเวลาที่ Arnold เนี่ยพยายามทดลองอะไรใหม่ๆ แม้จะโดนบังคับก็ตาม มันมีความดิบเถื่อน มีแฟชั่นสูทชุดหนังที่เท่บาดใจ และมีฉากจบที่สะใจคนหนังแอคชั่นแน่นอน ถ้าคุณเป็นแฟนหนังแอคชั่นยุค 80 และไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำนะ หนังมีของอยู่บ้าง และตัว Arnold เนี่ย ต่อให้หนังมันแย่แค่ไหนเนี่ยเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์เขามีออร่าเขาเป็นซุปตาร์อยู่นะครับ ทุกครั้งที่เขาอยู่ในเฟรมเนี่ย มันก็มีอะไรให้น่าดูเสมอ แล้วมีท่านผู้ชมคนไหนเคยดู Raw Deal มาเลยบ้าง ก็มาลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ